เอ่อผมผมว่าผมรู้พวกพี่อยากถามอะไรอยากถามเรื่องราชมังใช่ไหมครับผมแต่แบบ
เข้าไปเลย
เอ่อ
เมื่อไหร่จะถึงเวลาไทยแลนด์
อันนี้ไปถามพี่เจบีดีกว่า
อา
ว่าผมไม่อยากบอกเดี๋ยวผมบอกเดี๋ยวผมโดนดุอีก <laughs> สมมุติถ้าเกิดมันจะมีจริงๆนะผมว่าหลายคนก็เดากันเก่งอยู่แล้วเนาะก็ลองไปเดากันดูแล้วว่ามันน่าจะออกมาประมาณไหนอะไรอย่างเงี้ย
อา อืม
อ่ะสมมติถ้าเกิดจัดจริงๆผมก็จะเอาทีมที่เคยจัดกับผมเนี่ยมาจัดให้ GOT เซเว่น
อา
แล้วก็อ่ะถ้าพูดถามว่าเรามีคุยกันไหมมีคุยกันครับ คุยกันเฉยๆนะ แค่นี้พอแล้วครับผมผมไม่หลุดนะเดี๋ยวแต่ก็ไม่มีอะไรที่จะหลุดด้วย
อา อา แบบ GOT เซเว่น comeback แล้ว เป็น
ขึ้น
อืม
ไงบ้างกับเพื่อนๆ
stage stage ล่าสุดเป็นยัง
Python โอเค
เป็นไงบ้าง
ไงบ้าง
ขอบคุณมากครับผม
เออ
ยินดีด้วย
ขอบคุณมากครับผมเป็นไงครับชอบเพลงไหมอ่ะ
ชอบ
ได้ฟังกันหรือยัง
อา เป็นไงบ้างกับการ comeback กันมารวมรวมตัวกันอีกครั้งหนึ่ง
อ่ะมันมีความกังวลมาเออแต่ละคนขึ้น stage โชว์ที่ต้องพร้อมกันและต้องเต้นพร้อมกัน
อ่า
เรามีความกังวลไหมในสมาชิก
ทำไมเหรอครับ อ่ะกังวลไหมเหรอครับผมเออจริงๆไม่นะครับผมว่ามันเป็นสำหรับตัวผมเนี่ยผมกังวลที่มันเป็นเพลงที่ผมเขียนใช่ไหมครับผมแล้วแบบพอมันกลายมาเป็นเพลง
อา ใช่ครับ
title ครั้งแรกสำหรับผมกับ
อา
GOT เซเว่น เนี่ย
อา
ผมก็จะมีความกังวลเกี่ยวกับเพลงครับว่าแบบว่าหลายๆคนจะชอบไหมอะไรอย่างเงี้ยครับผมแต่ว่าถ้าเป็นเรื่องการเต้นการอัดเพลงการร้องอะไรอย่างเงี้ย
อืม อา อา
เอาจริงๆผมว่าพวกผมมัน สิบเอ็ด ปีแล้วอะพี่
เป็นมืออาชีพแล้ว <chuckles>
ซึ่งผมว่า มัน enjoy กันมากกว่าแล้ว
อา
เวลาเจ็ดคนเจอกันเนี่ย คือไม่ว่า สามสี่ ปีที่เราทำโซโล่กันมา แบบเราจะมีความอัปเกรด
อะฮะ
อัปเกรดขึ้น level up
อะฮะ
แต่ว่ามีความเป็นผู้ใหญ่ขึ้นมากแค่ไหน พอเจ็ดคนมารวมกันก็
อา
เอ่อสติไม่ค่อยดีแบบเนี้ย <laughs>
<laughs> แต่ความเป็นหนึ่งเดียวมันเหมือน มันพร้อม ความพร้อมเพรียงมันยังเหมือนเดิมไหมแบมอืม
ใช่ครับผมใช่ครับผมเออผมว่าเหมือนเดิมเลยครับคือแบบเวลาไม่ได้เจอกันนานๆเนี่ยแบบมันก็มีการมาพูดคุยแล้วก็แบบว่าแบบมันก็จะมี
อืม อะฮะ
process ในการทำงานใช่ไหมครับผมซึ่งมันราบรื่นกันมากๆครับแบบเราไม่ต้องใช้เวลาแบบว่าแบบหนึ่งเดือนสองเดือนเลยอะพี่แค่
อา
สามสี่ วันมันก็ทุกอย่างมันก็จบเสร็จหมดแล้วครับผมซึ่งผมว่ามันเป็นทีมเวิร์กที่เอ่อมันเป็นทีมเวิร์กที่แบบว่าเอ่อ represent สิบเอ็ด ปีที่ผ่านมาเนี่ยครับผม
กับเพลงนี้เพื่อน ๆ ในวงว่าไงบ้างแบม แบมเป็นคนเริ่ม
คือจริงๆมันเป็นเพลงของผมใช่ไหมครับผม
อะฮะ
ผมอะไม่สามารถโหวตของผมได้ไง
อา
ผมก็เลยปล่อยให้เขาโหวตกันครับผม
อา
ซึ่งเอ่อจริงๆคนที่ชอบเพลง Python จริงๆก็จะเป็นอ่ายูกยอมกับพี่จินยองครับผม
อา
แบบเขาแบบว่าอยากอยากแบบอยาก comeback เพลงนี้มากจริงๆอะไรประมาณนี้ครับผม
อือฮึ
ซึ่งก็ก็ก็ชอบแหละครับ มันเลยกลายเป็น title แหละเนาะ <chuckles> ครับผม
เพลงนี้มันมาแรงบันดาลใจมาจากไหนแบบ การ การเขียนเพลงนี้ขึ้นมา
จริงๆเอ่อเพลง Python นี่มัน สอง ปีที่แล้วแล้วครับผม ผมเขียนมาได้สักพักหนึ่งแล้วนะครับ
อา
แล้วก็จริงๆแรงบันดาลใจมันไม่ได้แบบว่ามาจากไหนอะไรมากหรอกครับ ผมอยากทำเพลงที่แบบว่ามันแบบว่ามีความเป็นแฟชั่น
อืม
มีความแบบ stylish ขึ้นมาหน่อยอะไรอย่างเงี้ยครับผม
อะฮะ
แล้วก็มีความอ่า dark นิดหนึ่ง แต่ว่าก็ไม่ได้ dark มากจนเกินไปอะไรอย่างเงี้ยครับผม ก็คือมันเป็นเพลงที่แบบว่าผมทำแบบไม่เครียดอะครับ ทำแบบเอาสนุก
อืม
ทำเอา enjoy อะไรอย่างงี้มากกว่าครับผม แต่ว่าไม่รู้ว่าด้วย enjoy มากๆหรือเปล่าผมเลยแบบมันไม่มีความกดดันกับเพลงเนี้ย มันเลยออกมาแบบว่าทำให้แบบว่า
อะฮะ
member ชอบด้วย แล้วก็หลายๆคนชอบด้วย
เออ หลายคนบอกว่ามันลงตัวมากสำหรับ ก็อต เซเว่น เพลงนี้ เพลงที่ปล่อยตัว
อืม คือจริงๆผมว่าเอ่อตอนทำอะผมก็แบบว่าไม่ได้คิดนะครับว่าแบบจะทำให้ ก็อตเซเว่น จะทำให้ตัวผมเองจะทำให้ใครผมก็ทำไปก่อนนะครับผมแต่ว่าพอทำออกมาเสร็จแล้วเนี่ยผมก็แบบว่าผมก็คิดตั้งแต่ตอนที่มันออกมาเสร็จแล้วครับว่าแบบเออแบบท่อนแรปท่อนร้องเนี่ยมันเหมาะกับ ก็อตเซเว่น มากๆแล้วผมฟังแต่ละท่อนเนี่ยมันนึกออกครับว่าท่อนไหนเป็นของใครท่อนนี้เป็นของพี่แจ็คสันท่อนนี้เป็นของพี่จินยองท่อนนี้เป็นของพี่เจบีอะไรเงี้ย
อืม อย่า
เอ่อซึ่งผมก็เลยกักเพลงเนี้ยครับผมมาไว้เอ่อจนถึงตอนนี้แหละครับผม
โอ้โฮ
มันมีช่วงหนึ่งที่ผมกะว่าจะปล่อยเพลงนี้นะครับผม
อืม
ก็คือเพลงนี้กับเพลง Sour and Sweet ครับผมมันขึ้นมาคู่กัน แต่ว่าผมมาเลือกเพลง Sour and Sweet เพราะว่าผมรู้สึกว่าเพลง Python เนี่ยมันสามารถเอาเก็บไว้ให้กับ ก็อตเซเว่น ได้
เก็บไว้ตั้งสองปีพอมาถึงเวลาปล่อยจริงมันมีการปรับเปลี่ยนไหมจากสองปีที่แล้วเราเขียนไว้มัน
ก็มีท่อนแรปสองที่ผมเขียนมาทีหลังครับผมปกติมันจะมีแค่ท่อนแรกและท่อนสองอะผมก็ปล่อยเอาไว้ก่อนครับผมเอ่อผมก็เลยมาเขียนทีหลังเอ่อตอนปล่อยอัลบั้มอันเนี้ยครับผมก็เลยแบบว่าถ้าดูเนื้อเพลงท่อนสองเนี่ยท่อนพี่แจ็คก็จะเป็นเนื้อเพลงที่ผมเขียนเพราะว่าผมนึกถึงพี่แจ็คเลย
อืม อา
แล้วก็แบบมีอะไรที่มันเกี่ยวกับ ก็อตเซเว่น แบบว่าคำว่าแบบ Golden Wings อะไร Seven Golden Wings อะไรอย่างเงี้ยครับผมส่วนท่อนแรกก็จะเป็นพี่มาร์คเลยครับเพราะว่าตอนที่พี่มาร์คไปทัวร์ผมก็ถามพี่มาร์คว่าแบบเออแบบตอนอยู่ทัวร์เป็นยังไงบ้างอะไรเงี้ยผมก็เอาตรงเนี้ยมาเขียนเป็นเนื้อเป็นท่อนแรปอันที่สองให้เขาสองคนไปเลยประมาณนั้นครับ
รู้สึกไงการกลับมาหลายคนชมว่ากาลเวลาทำอะไรเราไม่ได้ เพราะแต่ละคนคือ
เออ
อืมทำไม
member คือหน้า
ใช่ๆ
อะ
เด็ก
เออ
หน้าเหมือนสตา
เป๊ะเหมือนเดิม
กว่าไป
ฟไว้
อ่าเวลาเราเราแต่งหน้าออกมามันอาจจะดูเหมือนเดิมครับ
อ้าวแบม
แต่ว่า
โอเค
เออ
แต่ว่าถ้าดูจากเอ่อการร้องการเต้นเนี่ยเอ่อท่าที่มันเหนื่อยๆยากๆมันหายไปเยอะมากเลยนะครับ
ทำไมอ่ะ
โดนโดนตัด
เออ
มัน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 ลืมหรือว่ามัน
ออกเหรอ ไม่ไหวกันแล้ว
ไม่ไหวกันเอาจริงๆนะอันนี้ผมไม่ได้พยายามที่จะแบบว่าแบบอะไรมากกับ
โอ๊ย
เออ
พี่สี่คนนะครับผมแต่เพราะว่าเขาพูดกันเอง
อ่ะ
เออ
แต่ว่าผมว่าน้องเล็กสองคนอ่ะเรายังไหวกัน
อ่า อ่ะแล้วแล้วทำไมพี่ทำไม
แต่มันจะมีสี่คนที่เปลี่ยนจากเลขสองเป็นเลขสามแล้ว
อา
อ่า
เขาแบบว่าตอนซ้อมเต้นกันก็จะแบบเอาเอาอันนี้ออกหน่อยเอาอันนั้นออกหน่อยเอาอันนู้นอันนี้อันนั้นสุดท้ายมันก็กลายเป็นไพไพตอนที่ทุกคนเห็นอยู่ในตอนนี้
ไงอา อา อา ดีว่าดี
ก็ถือว่าเป็นโชว์ใหม่ๆ
แต่ผมก็ดีนะครับก็เหมาะกับเอ่อสิบเอ็ดปี
ต้องไหว
อา
เหมาะกับวงที่อยู่มาสิบเอ็ดปีแล้วก็เหมาะกับอายุดี <laughs> ประมาณ
ปีอา <laughs>
เอ่อเอ่อ
นั้นโอ้โห
เออ
อ่ะพูดถึงตารางทัวร์
<coughs> ตารางทัวร์
เพราะเออเป็นตารางทัวร์
อาปีนี้ปี
ทัวร์
จะมีไหมว่าจะมีตารางทัวร์สำหรับก็อตเซเว่น
เออ
ไหมจะ
โชว์คอนเสิร์ต
คอนเสิร์ตทัวร์คอนเสิร์ต
มีเกาหลีแล้วเดี๋ยวจะมีมาไทยไหม
ขอโทษพี่ออกแล้ว
โอ้เอ่อเอาของเกาหลีใส่ก่อนได้ไหมครับผมพอดีเราเราเพิ่งเริ่มเอ่อเราเปิดวันเพิ่มที่เกาหลีด้วยครับเป็นสามวันเนาะแล้วก็เตรียมตัวกันเมื่อวานเนี่ยก่อนที่ผมมาพอเสร็จอ่า
อา อืม
music show อันสุดท้ายพวกเราก็เลยไปซ้อมคอนเสิร์ตกันครับผม
อา
แล้วผมก็เลยมานี่ <coughs> เอ่อตอนนี้ผมว่าทุกอย่างพร้อมแล้วครับคอนเสิร์ตเนี่ยเจ็ดคนพร้อมทุกอย่างพร้อมตอนนี้เหลือเสื้อผ้าครับเพราะว่าเรากำลังแบบว่าอ่าดัดแปลงกันอยู่นิดนึงนะครับผมแล้วก็เอ่อผมผมว่าผมรู้พวกพี่อยากถามอะไรอยากถามเรื่องราชมังใช่ไหมครับผมแต่แบบ
อืม เข้าไปเลย
เอ่อ
เมื่อไหร่จะถึงเวลาไทยแลนด์
อันนี้ไปถามพี่เจบีดีกว่า
อา
ว่าผมไม่อยากบอกเดี๋ยวผมบอกเดี๋ยวผมโดนดุอีกครับ
เอ้ย
แต่เมืองไทยมาแน่ใช่ไหมเบม
มีแน่นอน
<laughs> ไม่รู้
ให้รอ
เออ
พี่อ่ะรอ
ให้รอนานไหม
เออรอ
ให้รอ
นานไหมอีกนาน
นานไหม
นานไหม
รอนานไหม
ไหมอีกนานที่ไทย
เอ่อรอนานไหมอะไรนะครับผม
ให้รอนานไหม
ต้องรอนานไหม
เอ๊ะรอ
ไม่นานไม่นานดูแล้ว
อ่าเอ่อยูยูกยอมจะมีอ่า encore คอนเสิร์ตที่ไทยใช่ไหมครับผม
อ่า
แล้วก็สมมุติถ้าเกิดมันจะมีจริงๆนะผมว่าหลายๆคนก็เดากันเก่งอยู่แล้วเนาะก็ลองไปเดากันดูแล้วว่ามันน่าจะออกมาประมาณไหนอะไรอย่างเงี้ยครับอืม
อ่า เดี๋ยวมันจะมีมันจะมีสงครามกดบัตรไงทุกคนก็ต้องเตรียมตัว
โอ๊ย
ต้องเตรียมตัว
เก่งกันอยู่แล้ว
เออ
ประสบการณ์เยอะครับอากาเซ่เนี่ย
เออ เออ
อะไรนะ
ราชมัง
จองไว้แล้วใช่ไหม
เราจะมา
ก็คือสองรอบ
ไว้แล้วใช่ไหม
เอ่อจอง
จองสถานที่ไว้แล้ว
ยังไม่ได้จองครับเอาจริงๆอืมยังไม่ได้
อ๋อ
พูดจริง
จอง จริง
อ่าแต่ถ้าจัดที่ราชมังแบมก็คือสามารถเครื่องเสียงอะไรเราได้
เออ เออ
เราได้ครับอ่ะสมมุติถ้าเกิดจัดจริงๆผมก็จะเอาทีมที่เคยจัดกับผมเนี่ยมาจัดให้ GOT เซเว่น
อ่
แล้วก็
สบาย
า
อ่าถ้าพูดถามว่าเรามีคุยกันไหมมีคุยกันครับ คุยกันเฉยๆนะ
เออ
แค่นี้พอนะครับผมส่วนที่เหลือส่วนที่เหลือไปถามพี่เจบีครับผมว่าเอ้ยหรือไปถามยูกยอมดีกว่า
อ่าไล่ถามสองคนนี้
กำลังกำลังจะกลับไทยแล้วไงอืมอืม
อ่า
อ่า
ประมาณนั้นครับผม
อ่าถามเรื่องพี่แจ็คนิดนึงพี่แจ็คป่วย
พี่แจ็คโอเคอ่าใช่ครับผมแต่ว่าก็คุยกันครับผมสุดท้ายคือพี่แจ็คก็คือโอเคครับผลออกมาก็โชคดีที่พี่แจ็คบอกไม่ได้เป็นอะไรมากครับผมแต่ผมว่าน่าจะ
เออเกิดอะไรขึ้น อืม
<clears throat> เอาจริงๆว่าคืองานเนี่ยมันหนักกับอ่าการ comeback มากผมแบบว่ารายการโชว์ที่ทุกคนไปดูรายการเพลงเนี่ยครับผมคือเวลาเราอัดเนี่ยเราจะอัดแบบตีสี่ตีห้า
อ่า
หรือว่าอัดแบบเจ็ดโมงเช้าแปดโมงเช้าครับผมแล้วแบบว่ากว่าเราจะเสร็จงานวันทุกรายการโชว์ที่เราไปตั้งแต่
อืม
M Countdown ถึง Inkigayo ครับผมพอเราจบรายการเนี่ยเราจะเลยไปซ้อมของคอนเสิร์ตคอนเสิร์ตต่อครับผมซึ่งเอ่อกว่าจะซ้อมคอนเสิร์ตเสร็จมันก็เที่ยงคืนเนาะแล้วก็รายการก็จะอัดตีห้าเราก็ต้องออกมาแต่งหน้ากันตั้งแต่แบบตีสองตีสามอย่างเงี้ยครับผมซึ่งเวลานอนในอาทิตย์เนี้ยมันน้อย
อืม อ่า พักผ่อนเนาะ
ผมว่าแบบว่าร่างกายพี่แจ็คสันเขาอาจจะแบบตามไม่ทันมากครับผมแต่ว่าตอนนี้ก็พักผ่อนทุกอย่างอ่าโอเคครับผมพี่แจ็คสันเขาก็บอกว่าแบบไม่ต้องห่วงมากครับแล้วก็เดี๋ยวเจอกันที่คอนเสิร์ต
อย่างนี้หมอสั่งเบรกงานไหมครับ
คุณหมอนะครับผม
อ่า
จริงๆครับไปโรงพยาบาลไหนอะผมไอแบบเนี้ยผมผมก็ไปเขาบอกว่าต้องเบรกงาน
อ่า
อืมไม่ว่าจะไปที่ไหนครับแบบเวลาเจอคุณหมอเขาจะบอกว่าห้ามกินนู่นกินนี่กินนั่นห้าม
อ่าอ่า
ห้ามทำงานให้พักให้นอนอะไรอย่างเงี้ย
แล้วมันทำได้ไหม
อืม
แล้วเราทำได้ไหม
จริง ๆ แล้วทำไม่ได้สักอย่าง <laughs> คุณหมอบอกห้ามกินของเผ็ดห้ามกินของเค็มห้ามกินนู่นกินนี่ไม่งั้นมันจะไม่ดีกับคออะไรเงี้ยทำไม่ได้ครับ อืมทำทำหมดเลยครับผมเวลาทำงานมาหนักๆเวลากลับบ้านอะมันก็ต้องมีอะไรเล็กๆน้อยๆมากับแกล้มเราหน่อยไหมเข้าใจไหมประมาณนั้น
อ่า แบมปีนี้จะมีงานซีรีส์ให้ดูกันไหมงานแสดง
ไม่มีครับ
ปีนี้ไม่มีแน่นอน
อืมจริงๆคือมีมีเข้ามานะปีเนี้ยแล้วผมมันเป็นมันเป็นมันเป็นหนังเรื่องหนึ่งที่แบบว่าผมอะแบบว่าขอเวลาเขาคิดประมาณ
อ่า
สามสี่ เดือนเลย
อืม
แต่สุดท้ายอะผมไม่ได้รับไปครับผมเพราะผมรู้สึกแบบผมยังไม่มั่นใจครับแล้วก็ถ้าเกิดผมรับงานนี้เนี่ยปีนี้สุดท้ายผมก็ไม่ได้พักอยู่ดีผมก็เลยแบบว่าขอ
อ่า
จะไปทัวร์ไง
เวลา ให้กับตัวเองก่อนหน่อยผมไม่มีทัวร์พี่พี่ นี่คืออาการของคน
ได้ยินด้วยอะ
ได้ยินด้วย
ที่ พูดเองเออเองนะครับ
คนไทยพูดไปเรื่อย
<laughs> คนไทยพูดไปเรื่อยโอเค
เออ อ่ะ
เพลงไทยเหรอครับผม
อืม
อืมคำถามดีนะ
เออทวงเพลงไทยมานานแล้วนะเออสามสี่ปีแล้วนะเพลงไทยนะ
เอ่ออยากให้ผมตอบแบบไหนอะพี่ตอบความจริงหรือว่าตอบให้แบบงงๆกัน
อยากได้ยิน เอาความเอามาอย่าให้งงสิ
อันนี้เป็นแค่ความคิดของผมคนเดียวนะครับผมผมยังไม่ได้คุยกับใครเลย
อ่า อ่า
<coughs> แล้วก็มีเขียนไว้สองสามเพลงแล้ว ก็คือเอ่อผมรู้สึกว่าแบบเอ่อการทำงานของผมแบบว่าแบบอ่ะ GOT เซเว่น แล้วก็โซโล่
อ่า
แล้วก็ GOT เซเว่นทัวร์แล้วก็โซโล่นู่นนี่อะไรอย่างเงี้ยมันมันจะเป็น
ไม่ไป ตัว โล อ่าฮะ
pattern เดียวกันตลอดเลย ผมเลยอยากลองทำอะไรใหม่ๆครับผม ก็คือในหัวผมคนเดียวเลยนะ
อ่า
ผมอยากลอง ผมอยากลองปล่อยอัลบั้มไทยสักครั้งหนึ่งอะครับผม แบบว่าทุกเพลงเป็นที่ไทย
เพลงเป็นไทยเลย
แล้วผมก็มาโปรโมทที่ไทยอย่างเดียวเลยนะครับผม
เออ
อยากลองดูครับ
ไม่ต้องลองค่ะทำเลยค่ะ
อ๋อเหรอครับผม
ลองเลยค่ะ
เตรียมไปแล้วสองสามเพลง
<laughs> ลองไอ้นะครับผมไอ้ทัวร์ก็จะได้เห็น นี่ทุกคนพูดถึงทัวร์อะไรกันอยู่ <laughs> ผมไม่หลุดนะเดี๋ยวนี้
เออ
แล้วก็ไม่มีอะไรที่จะหลุดด้วย
เออ
ค่ะ
ไม่มีไม่มีเลยไม่มี
เพราะเรา
ไม่มีเลยวันนี้
ไม่มีเลย
ไม่มีไม่มี
แบมไม่หลุดเลยเก่ง
ก็
อืม
มาก
มันไม่มีอะไรให้หลุดเลย
เออเอาแบมครับจากประสบการณ์เราเคยเป็น
อืม
trainee มาก่อน
อือฮึครับผม
แล้วพอวันนี้พอมาเรามาเป็น mentor แล้วเห็นน้องๆความรู้สึกเราเป็นไงบ้างภาพในหัวมันกลับมาไหมกับการเป็น trainee
เอ่อแต่มันคนละแบบกันนะครับผมว่าแบบว่าน้องๆเขาตอนนี้เนี่ยอ่ามันเป็นเหมือนกับรายการ survival มากกว่าเนาะแต่ของผมมันแบบว่าเป็น trainee แบบ private หน่อยอะครับผมซึ่งมันก็อีกแบบหนึ่งครับซึ่งผมว่าสำหรับน้องๆเขาเนี่ยอาจจะแบบว่ากดดันมากกว่าผมด้วยซ้ำครับผมเพราะว่าแบบว่าแบบว่าอะไรแบบคือ
นะฮะ
public เขาได้ดูกันเลยเนาะแล้วก็แบบว่าแบบมันมีการตัดสินใจด้วยอะไรด้วยแล้วก็ต้องแบบมีการพูดตรงไปตรงมาเนี่ยบางทีแบบก็มีน้องๆหลายๆคนอาจจะแบบว่าอาจจะเจ็บนิดหนึ่งก็ได้ครับผมว่า
อ่าฮะ เมื่อเมื่อกี้บนเวทีแบมพูดว่าแบมได้อะไรหลายอะไรหลายสิ่งหลายอย่างจากน้องๆมาเหมือนกัน
อืม
อืมใช่ครับผมก็หลายๆไอเดียนะครับผมแบบเอ่อจริงๆผมจะเวลาผมทำโชว์หรือทำอะไรผมจะทำให้ตัวเองหรือว่าทำให้อ่าทีม GOT เซเว่น ของผมตลอดใช่ไหมครับผมแต่ว่ารอบเนี้ยถ้ามันมีไอเดียใหม่ๆที่แบบว่าเฮ้ยถ้าเกิดเราเอาคนที่แบบว่าแบบว่าเราไม่รู้จักเนี่ยแล้วเรามาทำโชว์ให้เขาเนี่ยมันก็น่าจะแบบว่าผมอาจจะแบบได้ลองทำอะไรใหม่ๆที่ผมไม่เคยได้ทำมาเหมือนกันครับผมมันผมว่ามันดีกับการพัฒนาตัวของผมเองด้วยอะครับประมาณนั้นครับ
มีดุไหมในรายการอ่ะเราอ่ะ
ยังครับยัง
ยังไม่ได้ดุ
อาจจะยังไม่ถึงตอนนั้น
โอ้ย
แบม
มันมันคิด
แบมกังวลนะด้วยความที่เราคอมเมนต์แบบตรงๆน้องบางคนอาจจะรู้สึกว่ามันกดดันแข่งขันอยู่แล้วพอมาเจอคอมเมนต์มันยิ่งแบบเรียกน้ำตาอะไรอย่างเงี้ย
เดี๋ยวเออ
คือไม่ถึงขั้นร้องไห้นะครับเพราะว่าเอาจริงๆแบบก็น้องๆเขาก็ผู้ชายหมดเนาะมันก็ต้องแบบลูกผู้ชายต่อลูกผู้ชายหน่อยเนาะแต่แบบ
อืม อ่า อ่า
เอ่อ ตอนพูดไปผมก็พูดไปก่อนครับผม
อา
แต่พูดเสร็จปุ๊บผมก็ถามพี่ย่าแบบเฮ้ยพี่ย่าน้องเขาจะเสียใจมากเลยอะไรอย่างเงี้ยแบบมันก็แบบว่าเกรงใจน้อง
เอ้า
อืม
เขาบ้างแต่ว่า ผมว่ายิ่งพูดอ้อมๆเนี่ยมันยิ่งทำให้
ไม่เข้าใจ
น้องเขาแบบว่าพัฒการพัฒนาของเขามันช้าลงซึ่งถ้าเกิดมันเป็นการแข่งขันในรายการตอนนี้เนี่ยมันอาจจะแบบว่าแบบว่า
อืม
speed ไม่ทัน
อา
จนถึง final อะไรอย่างเงี้ยครับผมครับ
อื ม
แบมมีตัวเลือกเนี่ย
ผมอยากให้พี่ยืนฝั่งนี้มากเลยอะ
อ้าว
เอา
เพราะผมหล่อฝั่งนี้มากกว่า
โอ้
อ้าวเหรองั้นเดี๋ยวพี่ยืนฝั่งนู้นเดี๋ยวพี่ไปยืนฝั่งนู้นให้แบมเลยถ้าอย่างนั้นน่ะ
ไป ไปฝั่งนู้น
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ไปยืนฝั่งนู้น
จริงๆเราเรามีสเปคไหมว่าน้องคนไหน
<coughs> ครับผม
เออก็แบบ
เหมาะสมกับการที่จะมาเป็นไอดอล
แบบ
สเปคเหรอครับผมผมว่าจริงๆคือสเปคของผมคือคนที่เขาแบบว่าจริงใจกับสิ่งนี้ครับผมแล้วก็คนที่เขามีเสน่ห์มากกว่าครับเพราะว่า
อา อา
เอ่อ เอาจริงๆคนที่เขาหล่อสวยเนี่ยผมว่ามันเยอะเนาะแต่ว่าแล้วก็คนที่ร้องเก่งเต้นเก่งก็เยอะครับผมแต่ว่าคนที่มีเสน่ห์เนี่ยมันไม่ค่อยมีครับซึ่งคนที่มีเสน่ห์จริงๆอ่ะเวลาดูแล้วมันจะไม่เบื่อครับผม
อืม อะฮะ
แล้วก็ถ้าเกิดเขาเก่งและเขารักกับสิ่งที่เขาทำจริงๆเนี่ย มันจะทำให้เขาดูหล่อเอง get ป่ะครับ
อา get get
อ่าครับผม
ก็คือเสน่ห์
perform อืมคือเสน่ห์ดึงเสน่ห์ออกมาให้ได้
เสน่ห์ใช่ครับ เสน่ห์มันมันมันเอามาฝึกซ้อมกันไม่ได้อะพี่มันมันต้อง
อะฮะ มาจากตัวเอง
ออกมาตั้งแต่เกิดแล้วอืมครับ
อะฮะ performance ของเด็กยุคนี้เป็นไงบ้างคะกับการโชว์
ยุคนี้เหรอก็ก็ก็ดีนะครับผมก็เออจริงๆผมว่ามันก็มันก็ไม่ได้แตกต่างอะไรมากกับเมื่อก่อนนะเพราะว่าจริงๆเราก็ยัง
อะฮะ
ทั้งผมด้วยทั้ง GOT เซเว่น ด้วยเราก็ยังอยู่ในช่วง continue อยู่ครับผมแบบว่าเราแบบว่าไม่ได้หยุดเต้นหยุดร้องไปแล้วเนาะซึ่ง ผมว่ามันก็เหมือนกันนะครับผมเพราะว่าจริงๆผมว่าแบบ แบบเราเนี่ยก็แบบก็ไม่ได้เป็นคนที่แบบว่าแบบ แบบว่าเขาเรียกว่าอะไรนะ แบบช้ากับ trend เดี๋ยวนี้มากอะครับผมซึ่งผมว่ามันก็อืมก็ก็ก็รู้สึกยัง
อา
enjoy ในโลกสมัยนี้อยู่
อาอาฝากอะไรถึงน้องๆหน่อยครับสำหรับ
ก็
เขาทั้งสิบคน trainee
สู้ๆแล้วกันครับผมแล้วก็มีคนไทยด้วยเนาะอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าเอ่อรอบนี้ผมว่าผมอยากให้มันแบบว่ามีความ
อืม อืม
แบบว่าแฟร์มากๆครับผมไม่ว่าจะมาจากประเทศไหนเนี่ยผมก็ขอดูความสามารถขอแล้วก็ขอดูเสน่ห์ของแต่ละคนเป็นหลักก่อนแล้วกันนะครับผมบางทีแบบมันมีน้องๆคนไทยแบบว่าเขามาแล้วแบบว่าแบบเขาแบบว่าแบบเริ่มเต้นเพราะผมด้วยอะไรด้วยอย่างเงี้ยแต่แบบพอมาเจอผมครั้งแรกจริงๆแล้วผมพูดสิ่งไม่ดีกับเขาไปเลยอย่างเงี้ยแบบ จริงๆก็เกรงใจน้องเขาเหมือนกันว่าอาจจะแบบไม่ได้เป็นสิ่งที่น้องเขาหวังอะอะไรประมาณเนี้ยแต่ว่า ก็ถือว่าเป็นเอ่อถือว่าเป็นประสบการณ์แล้วกันครับผมแล้วก็ถือว่าแบบว่าพวก mentor ผมพวกห้าคนเนี่ยคือเราแคร์น้องทุกคนจริงๆครับเลยแบบว่ายอมที่แบบว่าจะพูดในสิ่งที่ ดีไม่ดีสำหรับในแต่ละคนนะครับผมก็อยากให้น้องๆเนี่ยแบบว่าไม่ได้ เอาไปแล้วเสียใจอย่างเดียวเอาไปปรับปรุงแล้วก็เอาไปแบบว่า เป็นข้อคิดแล้วกันครับว่าแบบว่าเราอะยังแบบ
คิดอา
อ่าบกพร่องตรงไหนบ้างอะไรอย่างเงี้ยครับผมแล้วก็ยังไงก็ขอให้สู้ๆแล้วกันครับขอให้ได้เดบิวต์ในเจ็ดคนตอน final แล้วกัน
ฝากถึงคนดูทางบ้านเนี่ยฮะที่ติดตามชมรายการ
คืออา
คนดูเหรอครับผม
ติดตามรายการ
อืม
อ๋อคนดูก็
เขาก็อยู่อยู่
ผมว่า เดี๋ยวนี้เขาก็เก่งกันอยู่แล้วนะเดี๋ยวนี้ผมแบบ
อา
เนี่ยเห็นไปดู X มาเขาก็เริ่มมีความคิดเห็นกันมาแล้วนะว่าแบบใครนู่นใครนี่ใครนั่นอะไรอย่างเงี้ยก็ดูตามประสาคุณไปแบบเนี้ยแหละครับผมดีมากครับผมเป็นเอ่อตรงไปตรงมาครับแล้วแล้วก็เอ่อใครที่แบบว่าเอ็นดูหรือว่าใครติ๊กถูกคนไหนเนี่ยก็
อา
support น้องๆเขาด้วยแล้วกัน